Paris เมืองที่ทุกคนพูดเหมือนกันว่า พอไปครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะกลับไปอีก เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอินกับ Paris เป็นพิเศษเลย ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับเมืองอื่นในประเทศยุโรปนั่นแหละ ทริปนี้ก็เหมือนเดิม จองตั๋วแบบไฟไหม้ เห็นตั๋วมันถูกดีจากมอลตาไป Paris ก็ไม่คิดอะไรกดจองไปเลย ค่าตั๋วมันก็คุ้มค่าดี แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอค่าที่พักใน Paris ที่โคตรจะแพง ขอบคุณตัวเองที่กดซื้อตั๋วไปโดยที่ยังไม่ได้สืบราคาที่พัก ไม่งั้นคงไม่ได้มาตกหลุมรักที่นี่ Paris ช่วงที่เราไป Paris คือวันที่ 10 ถึง 14 ตุลาคม มันก็คือช่วงก่อนที่จะมีประกาศการเฝ้าระวังการก่อการร้ายเป็นพิเศษทั่วกรุง Paris ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พอดีมากๆ ทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ แล้วก็เล่าความรู้สึกของ Paris ครั้งแรกของเรา ในช่วงที่ใบไม้ค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีเขียว เป็นสีส้ม แล้วก็สีแดง ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนป.โทที่มอลตาแบบเรา และสามารถแวะมาเที่ยวยุโรปได้บ่อยๆแบบนี้ ก็สามารถติดต่อ Study Abroad ได้เลย Study Abroad เป็น Agency ที่รับปรึกษา แล้วก็ช่วยเตรียมเอกสาร หาคอร์สเรียนในต่างประเทศ ติดต่อประสานงานกับโรงเรียน เพื่อเตรียมยื่นขอวีซ่าในหลายๆประเทศ รวมถึงมอลตาด้วย เด็กๆส่วนใหญ่ในโรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยก็มากับ Study Abroad พวกพี่ๆเขาดูแลดีตั้งแต่ต้น จนเราบินมาเหยียบมอลตาจนผ่านตม.เลย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีแจกโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจด้วยนะทุกคน ถ้าหากใครมีคำถาม หรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้าไปคุยกับพี่ๆใน Facebook ได้เลย หรือสามารถ inbox คำถามมาหาเราได้ทุกช่องทางเลย ครั้งนี้เราบินจากมอลตามาลงที่สนามบินออลี่ โดยเราวางแผนไว้ว่าจะไปหาซื้อบัตรโดยสารเนวิโก้เป็นบัตรเหมาจ่ายรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือน วิธีซื้อบัตรของเราก็คือไปที่ Terminal 4 แล้วก็เดินออกมาด้านหน้า ไปที่ bus station หมายเลข 5 ก็จะมีตู้ขายบัตรอยู่ เราแค่ยื่นรูปขนาด2x2 ให้พนักงานที่ตู้ เขาก็จะรู้ทันทีว่าเราต้องการซื้อบัตรเนวิโก้ จากนั้นก็จ่ายเงิน 35 ยูโร ค่าบัตรรวมกับค่ารถแบบเหมาจ่ายสำหรับ1 week ซึ่งบัตรนี้มีอายุการใช้งานหลายปี ครั้งหน้าถ้าเรามาอีกก็แค่เติมเงินเข้าไปในบัตรก็ใช้งานได้เลย เราได้อันนี้กับอันนี้มา
อืม อ่า
สิ่งที่ต้องทำก็คือเอาอันนี้ มาติดรูปเรา
อืม
เพราะว่ามันเป็นบัตร personal เนาะ เราก็จะได้หน้าเรามา บัตรอันนี้ก็ไม่ต้องใช้เก็บไว้ เราก็ใช้อันนี้แท็บ
อืม
อันนี้เผื่อเขาตรวจเฉยๆ
แล้วถ้า ใช่
นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็หาวิธีเข้าเมืองกันไป
อืม
วันแรกของเราที่ Paris ก็ไม่มีอะไรมาก เน้นเดินชมเมืองสำรวจเส้นทางไปเรื่อย แล้วก็แวะไปชมหอไอเฟลตอนพระอาทิตย์ตกดิน ครั้งแรกที่ได้เห็นหอไอเฟลคือเราเดินขึ้นมาจากรถไฟใต้ดิน ข้ามถนน แล้วหอไอเฟลก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากมุมต้นไม้ และนี่คือภาพที่เราได้เห็นหอไอเฟลครั้งแรก มันสวยมาก สวยมากๆมากๆ มันสวยจนทำให้เราแบบขนลุกเลยอะเราไม่เคยเห็นวิวที่แบบสวยจนเราขนลุกได้ สวยมากๆ เจ๋งมาก พอพระอาทิตย์ตกแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ยังเดินเล่นอยู่ตรงหอไอเฟล นั่งดูไฟกระพริบ แล้วก็ซื้อเครปผลไม้กิน หลังจากนั้นก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศหอไอเฟลอยู่จนดึก
นั่งรอราเมง รอมานานแค่ไหนแล้วครับ
พอเดินเล่นในสวนเสร็จเราก็มาร้านราเมงชื่อดัง โคดาวาริราเมง เป็นร้านที่หลายคนอาจจะรู้จักนะ
น่ารักอะร้าน
เพราะว่าข้างในมันเหมือนแบบตลาดปลาซึกิจิที่ญี่ปุ่นเลย บรรยากาศมันเหมือนหลุดไปอยู่ในญี่ปุ่นเลยอะทุกคน มันไม่เหมือนอยู่ในปารีส ไม่เหมือนอยู่ในยุโรปเลย
นั่งเรียนอยู่แต่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย หน้าตาแบบราเมงญี่ปุ่นอะอะไรนะชิโอะญี่ปุ่นนะชิโอะอันนี้เป็นหมี่ปลาซาดีนแบบโอ้โหน้ำมันแบบเยอะเลยนะ
เมนูของเขาก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะมาก แต่เราว่ารสชาติมันแบบญี่ปุ่นมากๆ น้ำซุปมันหอมกลิ่นแบบปลาทะเล จัดว่ามาถึงปารีสแล้วก็มาลองสักครั้งหนึ่ง แล้วก็จริงๆที่นี่สามารถจองผ่านแอปได้นะ แต่ว่าเราต้องมีเบอร์ของฝรั่งเศสเราถึงจะสามารถจองได้ ถ้าใครรู้วิธีการจองโดยไม่ต้องใช้เบอร์ฝรั่งเศสก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกเราไว้ได้นะ ตกเย็นเราก็ไปเดินเล่นในย่านมองมาร์ทเป็นย่านที่ขึ้นชื่อเรื่องงานขายศิลปะของปารีส แล้วก็มีคนเล่นดนตรีสดอยู่ตลอดทาง ทำให้รู้สึกว่าเป็นย่านที่ Romantic แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ
On se bat contre un monde qui nous dit d'arrêter.
ดินเนอร์ของคืนนี้เราไปตามรอย Emily in Paris ร้านอาหารสีชมพูเล็กๆ น่ารักน่ารัก ช่วงที่เราไปรอคิวไม่นานมาก คนไม่เยอะ อาหารที่นี่ราคาโอเค รสชาติอร่อย แล้วก็ไวน์อร่อย บวกกับบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตก อุณหภูมิประมาณ 10 องศา ถือว่าเป็นดินเนอร์ที่ชอบมากๆ I love วันรุ่งขึ้น เราก็จองตั๋วเข้าไปชมวิหารแซงชาเปล เป็นวิหารที่มีกระจกสีเยอะมากๆ แล้วก็ตัววิหารเนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคกลาง ด้านในวิหารไม่ใหญ่มาก เราจองกับแอป Klook ประมาณ 400 บาท แล้วก็ได้ตั๋วออนไลน์ ไม่ต้องต่อคิวซื้อหน้างาน แค่เลือกเวลาที่เราจะเข้าไป แล้วก็มาก่อนเวลาสัก 15 นาทีก็เข้าได้เลย ก่อนทางออกก็จะมีช็อปให้ช้อปปิ้ง
อันนี้คือ อ๋อยังเหรอ
เสร็จจากลูฟเราก็แวะไปถ่ายรูปที่หน้ามูแลงรูชร้านคาบาเร่ชื่อดังของปารีส ที่นี่เคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายหนังเรื่องมูแลงรูชด้วย ถ้าใครอยากอินกับบรรยากาศก็ลองไปดูหนังดูได้นะ หนังเขาดีมากๆ เราแนะนำให้ดู แต่ก็จะเศร้าหน่อยๆ ก่อนจะไปจบกับวันสุดท้าย เราก็มีโปรโมชั่นดีๆจาก Study Abroad มาแจ้ง ใครที่สนใจจะลงคอร์สปริญญาโท หรือปริญญาตรี จับมือกับเพื่อนมาเป็นแพ็คคู่ ฟรีค่าธรรมเนียมวีซ่ามูลค่า 5,000 บาทต่อคน โปรโมชั่นนี้อยู่ถึงแค่วันที่ 20 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเอกสารอะไรเลย ทาง Study Abroad จะดูแลให้ทั้งหมด แล้วก็ปริ้นไปให้ ไปดูแลถึง VFS เลย วันสุดท้าย เราแวะไปที่สุสานแปลาเชส เพื่อตามรอยพี่ฟาโรสจากช่องไกลบ้าน
เปิดคลิปในวันสุดท้ายเนาะก่อนกลับ
สิ่งที่เราต้องทำในทุกประเทศยุโรปที่เราไปก็คือหนึ่งกินหม่าล่าสองคือไปขอพร มีอะไรอีกปะ
เออ
ไม่น่ามีละ
ต้องมาขอพรกับเจ้าถิ่นหน่อย เราก็ไปขอกันมาทุกที่นะ อิตาลี ปราก
ปรักเราขอแล้วเราก็ได้
ได้ด้วย เออ
จริงๆเราขอในสิ่งที่มันแบบ เรามีความหวังอยู่แล้วว่ามันจะเป็นไปได้ เรารู้อยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่เราก็ขอเพื่อแบบเพื่อความสบายใจของเราเอง
นี่ไง
คุณป้าเขาขออยู่
ใช่คุณป้าเขามารดน้ำต้นไม้ด้วย
สุสานที่เราไปขอพรก็คือสุสานอารันคาเดกเป็นนักทรงเจ้าชื่อดังตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ โดยวิธีการขอพรก็ไม่ได้ซับซ้อน แค่ให้เราเอามือขวาจับที่ท้ายทอยซ้าย แล้วก็อธิษฐาน ถ้าเกิดว่าคำอธิษฐานเป็นจริง เราก็จะต้องกลับมาที่นี่มาวางดอกไม้ที่สุสานนี้เพื่อเป็นการแก้บน สรุปความรู้สึกของเราสองคนตอนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ใน Paris 5 วัน มันสมคำล่ำลือจริงๆ มันเป็นเมืองที่ Romantic vibe ดี สวยทุกมุม แล้วก็มีชีวิตแบบ night life เหมือนกรุงเทพเลย งานศิลปะ งานออกแบบสวย มีคนเล่นดนตรีสดอยู่ทุกที่ เพิ่มความ Romantic เข้าไปอีก และที่สำคัญที่สุด ครัวซองอร่อยทุกร้าน สุดท้ายแล้วเรารู้สึกเหมือนที่เขาพูดกันเลยว่ะ เราอยากกลับไป Paris อีก ไม่มาไม่รู้จริงๆ ถ้าใครชอบคลิปของเรา แล้วก็เห็นว่าคลิปของเรามันเป็นประโยชน์ เราฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย